เมื่อเรามีหน้าที่ดูแลตุ๊กตากว่า 20 ตัว แต่มีตัวหนึ่งที่มีผีสิงอยู่ ทุกๆชั่วโมงจะมีเหตุการณ์หลอนเกิดขึ้น เราต้องสืบและจับให้ได้ก่อน 8 โมงเช้าว่าตัวไหนกันแน่ที่เป็นผี ไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นตุ๊กตาซะเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าแอบไม่สบายนิดหน่อย ก็เลยแบบว่าชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมผีกับเกมนี้ที่มีชื่อว่า Doll Impostor นั่นเองครับผมวู้ฮู้
ก็คือเป็นหน่วยวูฮู้ไงวันเนี้ย วันนี้เป็นหน่วยแบบเดี๋ยวเรากรี๊ดให้หนาเธอเล่นเลยนะ <chuckles>
โอ้โหไม่ไหวคือเสียงแหบแต่นี่คือแบบว่าดีขึ้นแล้วนะหลังจากหายป่วยก็คือเสียงยังแหบอยู่นะคะ
หนู
คือเราเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ตุ๊กตาหรือว่าคนดูแลพวกหุ่นพวกนี้แหละ ตุ๊กตาหนึ่งในนั้นมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวปลอม ซึ่งจะมีผีสิงอยู่ ส่วนตัวอื่นเป็นตุ๊กตาปกตินะคะ เราจะมีเวลาที่จะจัดการ 8 ชั่วโมงในการหาตุ๊กตาที่มีผีสิงตัวนั้นนะครับผม ซึ่ง
อืม
เวลาเรานอนเนี่ยก็คือเวลาจะผ่านไปทุกๆ1ชั่วโมง และทุกๆชั่วโมงเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในห้องตุ๊กตานั้น ส่วนตุ๊กตานะคะจะมีทั้งหมด 20 ตัว จะเป็นเพศหญิง 10 ตัวนะคะ แล้วก็มีเพศชาย 10 ตัว แต่ละตัวก็จะมีความชอบความรู้สึกนึกคิดความเกลียดหรืออะไรเงี้ยที่แตกต่างกัน เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะไปลุยทุกคนพร้อมไหม วันนี้หาเอาเพื่อนๆมาแบบมาสืบด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งพี่เยซิงนะคะ แล้วก็มีพี่ทีแล้วก็มีพี่ปรางด้วยครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมไป
สวัสดีครับ
เราพร้อมแล้ว
Let's go.
อีแพนเค้ก
อุ้ย
อุ๊ยอีแพนเค้กลิ้น
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเยอะ
เอาเลยเหรอเอาตั้งแต่หน้าเปิดประตูเลยเหรอ
ลิ้นมันเยอะเลยนะคะ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
มันหึงไง
มีใครเห็นปะ
ไม่เห็นอะไรเลยแต่มันหึง
มาเป็นเสียงมาเป็นเสียง
ใช่
โอเคค่ะ อันนี้คือห้องที่เราใช้เก็บตุ๊กตานะคะ
นี่คือห้องที่อีแพนเค้กมันอยู่นะ
ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
เปิดไฟไม่ได้หรอ
อุ้ย มีตุ๊กตาหายไปตัวหนึ่ง
ใครหายไปอ่ะ
ฮะ
แม็กซ์หายไป
แม็ก Max where are you Max?
ลองหาตามพื้นดูไหม
อยู่ไหนอะ หรือแม็กซ์ตายไปแล้ว
ไม่รู้ เอาแต่มันไม่มีเลือดเด้
เออไม่มีเลือด มันอาจจะไม่ชอบเลือดหรือเปล่า
เอาเราจะทำทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องช่วยกันดูด้วยนะ เพราะว่าตุ๊กตาบางทีเนี่ยเขาอาจจะย้ายแบบย้ายกล่องก็ได้ มีตุ๊กตาหายไปหนึ่งตัว
อืมนั่นก็คือแม็กซ์นั่นเองค่ะ
ต้องเปิดเพลงทิ้งไว้ไหม
ไม่ต้องหรอก
เออให้เขาเปิดเองเออ
อยากฟังก็เปิดเองดิ
ถ้าชอบเพลงก็เปิดเพลงฟังเองเนาะ
เอออย่ามาเก่งเนาะอย่ามาเก่ง
ลาก่อนแม็กซ์ เราจะไม่ลืมนายเลย
เอาดีๆนะ ติ๊กแม็กทิ้งไปเลยไหม
เฮ้ย
ไม่แต่แม็กมันอาจจะย้ายไปอยู่กล่องอื่นหรือเปล่า
คอมแม็ก ใช่แม็กอาจจะแอบหรือเปล่า
อ่า
ลาก่อนแม็ก
อื้อฮือ
ตอนนี้เป็นเวลาตอนตีหนึ่งหลังจากที่เรานอนไป1ชั่วโมงนะคะเราจะวิ่งกลับไปดูว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า บ้านหลังนี้ค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าเราอยู่คนเดียวกับผีอีก1ตัว
นั่นน่ะสิ
จ๊ะเอ๋ โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้
ค่อนข้างเงียบนะวันเนี้ย
เราลองเปิดทีวีกับเปิดเพลงไว้ไหม
ทีวี
ถ้าสมมุติเขาไม่ชอบเขาจะปิด
สรุปชอบหมด โอ้
อุ้ย
เพลงไม่ดีเลย
เพลงดูเป็นจังหวะน่ากลัวนะ
เพลงไม่ค่อยดีเลย
วันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเรากลับไปนอนก่อนแล้วกันเปิดทีวีกับเปิดเพลงทิ้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ใช่เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเราจะมาดูนะคะว่าเขาจะมาปิดเพลงกับทีวีเราหรือเปล่า
เออ ก็เลือกเอา อยากปิดไม่ปิด
ขอก แล้วตอนนี้เป็นเวลาตีสองอะไร
เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเพลงอยู่นะ
เฮ้ย อาจจะไม่ใช่แค่เสียงเพลงหรือเปล่า
ทีวียังเปิดอยู่
เฮ้ย
เพลงก็ยังเปิดอยู่
ทุกอย่างตุ๊งติ๊งหมดอะ
ฉันรู้สึกว่าอีวี่กับเอมมี่เนี่ยน่าจะมีประเด็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ อะไร
อ๋อแม็กอยู่นี่ตกใจหมด คิดว่าตัวนี้เนี่ยไม่ชอบเลือด
เออ อาจจะไม่ชอบเลือด
เพราะมันไม่มีเลือดเลยคือเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ตุ๊กตาตัวอื่นน่ายังแบบอาจจะปกติอยู่นะคะยังไม่มีตัวไหนย้ายไปเลย
อืม
ปริศนาของเราเนี่ยรอบเนี้ยยากเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรเลยสักอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มหาไปเรื่อยๆทุกๆ1ชั่วโมงเราจะมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ใช่
อืม เกมมันจะจบตอนที่เราค้นหาไปได้ถึงตอน 8 โมงนะ
ครับผมเมื่อกี้เราเปิดทีวีกับเปิดเพลงไว้นะ
อืม
ใช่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 
เปิดประตูตู้ให้มันด้วย <chuckles> ล้อเล่น
ตีสาม
ๆ โอ้
มันไม่ปิดสักอย่างเลยอะ
เขาก็ยังเปิดทีวี
แสดงว่ามันชอบ อันไหนที่ไม่ชอบติ๊กออกเลย เพลิน มันเพลิน
หรือว่าคืนนี้เราจะลองปิดทั้งสองอย่าง
เออเราลองปิดไหม?
ลองปิดไหม
เราลองปิดก็ดีเพราะตอนนี้เรา
ให้เขาเปิดเองดีกว่า
อืม
อยากให้เขาโชว์ออกมาว่าเขาไม่ชอบอะไรเขาชอบอะไร
เฮ้ยไม่แสดงอภินิหารอะไรบ้างหรอฮัลโหล
ตอนนี้เราไม่มีเบาะแสเลย ใช่
แต่คิดว่าน่าจะไม่ชอบพก เพราะว่าเขาไม่ออกมาเลยเว้ย
อ่ะ ใช่
เขาอาจจะแบบเป็นคนเงียบ ๆ เก็บตัวนิด ๆ อะไรอย่างงี้เปล่า?
เพราะดูจากพฤติกรรมเลือดก็ไม่ชอบ
เออ เป็นผู้ดีเก่า
ใช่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 
เดี๋ยวนะ
อะไร
ไอวี่โดนเปลี่ยนตัว
ฮะ เปลี่ยนกับใครอะ?
เฮ้ยทำไมตุ๊กตามันเปลี่ยนตัวไปหมดเลยอะ
เฮ้ยรู้แล้วจริงๆเอมี่เนี่ยสลับกับอีวี่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่ เอมี่สลับกับอีวี่แต่ไอวี่เนี่ยมาจากไหน
เอมี่สลับกับอีวี่แต่ไอวี่เนี่ยลองกลับไปดูไอวี่ได้ไหม
อ๋อไอวี่สลับกับเบลล่า
ใช่ไอวี่กับเบลล่าสลับกันไปสลับกันมาละ
เฮ้ย
โอเคเรารู้แล้วนะ
มาจดดิไอวี่สลับกับเบลล่า
เดี๋ยวขอจำก่อน
ดูหน้าไอวี่ดูหน้าไอวี่ นี่
ไอวี่สลับกับเบลล่าเดี๋ยวจำให้ว่าไอวี่สลับกับเบลล่า
โอ้ยากนะเนี่ยรอบเนี้ย
โอ้เบาะแส
ยากเพราะมันไม่แสดงอะไรเลย
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เลือดเอยก็ไม่มี
นอนก่อน
อ่ะแต่ที่เรารู้คือไม่ชอบเลือดละหนึ่ง
แต่มันแห่ตั้งแต่แบบเปิดประตูออกจากห้องเลยนะ
เอออาจจะแค่ชอบพบแค่นั้น
อาจจะแค่เซอร์ไพรส์นิดนึง
เอ๊ะเปิดเพลงปะ
เฮ้ยเพลงเปิดนี่
เออชอบเพลง
ชอบเพลงไม่ชอบเลือดเอาไปติ๊กก่อน
เริ่มตัดได้แล้วนะ
เดี๋ยว คืนนี้เรากลับไปติ๊ก ชอบเพลงไม่ชอบเลือด ชอบเพลงไม่ชอบเลือด
อะไรอ่ะ
ชอบพบ
ออกมาได้ไงอะ
มาทำไร
เฮ้ย แต่ว่าเรายังไม่รู้เรื่องทีวีอ่ะเราลองเปิดปิดทีวีทุกคืนไหม
อันนี้ปิดไว้ถ้ามันชอบให้มันเปิด
ว่าไง ได้
อ่ะเราเอาชอบเพลงก่อน
เดี๋ยวตัดก่อน มันชอบ
ได้
อันไหนใครไม่ชอบเพลงเราตัดออกให้หมด
อ่ะอันนี้ไม่ชอบเพลงไอวี่ไปเลย
อันนี้ไม่ชอบเพลงไม่ชอบเพลง ไม่ชอบเพลง
แม็กกี้ไป
เบลล่า
อืม
ไม่ชอบเพลงแสดงว่าเบลล่าโดนสลับ
เบลล่าไม่ชอบเลย
โซอี้ก็ไม่นะ
โอ้ยชอบเพลง ไม่ชอบ
บิล
บิว
เพลง
บิลลาก่อน
อุ้ยอันนี้ไม่ชอบเยอะเลยเฟรดดี้นี่เรื่องมากจัด
เออ
เป็น
ไม่ชอบ
ดา
ที่ชอบอย่าง
เพลง
ยุกไง
เดียวคือองค์กร
อือหือ
ชอบเพลงอันนี้
ไม่ ชอบชอบ อ่ะไม่ชอบรูดี้ไม่ชอบ
ไม่ชอบเพลง
มอนตี้อ่ะมอนตี้ก็ชอบอยู่บ้าง
ก็ถือว่าตัดออกไปได้เยอะอยู่
อ่ะ ต่อไปเลือด
โอเค ต่อไปคือเลือดนะ
เลือด
เลือดไม่ชอบอ่ะเราต้องตัดคนที่ชอบออก
อืม
ชอบเลือด
ชอบ
ชอบเลือดไม่ชอบเลือดอันนี้ ชอบเลือด
อืม
ใครชอบเลือดตัดออกให้หมดนะคะเพราะว่าเราไม่เจอหลักฐานเป็นรอยเลือดเลยแสดงว่าเขาไม่ชอบเลือด
ใช่
โอเค
เหลือใคร
อ่ะ
3
บ้าง
สโคปได้เยอะอยู่
6เหลือ6 ตัว
เหลือใครบ้าง
มีดอลลี่ฟอร่าโซอี้ บาสเตียนวิกเตอร์แซมมี่แสดงว่าเขายังไม่เคลื่อนย้ายตัวเองเว้ยถ้าเราตัดออกมาขนาดนี้แหละแสดงว่าเขายังไม่เคลื่อนย้ายตัวเองเขาเคลื่อนย้ายคนอื่นเขาสลับตุ๊กตากับคนอื่น เราต้องสังเกตดีๆดอลลี่ฟอร่าโซอี้นะคะกับ
อ่ะ
บาสเตียนวิกเตอร์แซมมี่นี่เรานอนเราต้องนอนใช่ไหม
บาสเตียนวิก อืม
โอเค1 ชั่วโมงต่อมาตอนนี้เป็นเวลา 5:00
อืม
เจออะไรไหมวะ อุ้ย
ครบมา
อุ้ย เขาโผล่แพ้เราอะ
มาบ่อย
เขาโผล่มาตรงนี้
เอาดีๆ
เฮ้ยแต่ตัวนี้
ใช่เหรอ
เขาอาจจะชอบพก
หลอกเก่งเวอร์
เขาอาจจะแค่ชอบแวบหรือเปล่าไม่ใช่ชอบพก
อืม
ชอบแวบ
แต่เขาเปิดเพลง
เฮ้ยชอบแล้วขนาดนั้นนะรำคาญปิด
เราลองปิดแกล้งเขา
ปิดไปไม่ให้ฟัง
แต่ว่าทีวีนี่คืออยากรู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะ
เปิด
เราลองเปิดทิ้งไว้ดีกว่า
ปิดไว้ เปิดเลยเหรอให้เขาปิดเองเหรอ
เปิด ใช่ให้เขาปิดเองถ้าเขาไม่ชอบ
มันไม่ใช่รอยเลือดใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นรอยสกปรก
อ๋อรอยเลือดมันต้องแบบเป็น อ๋อทำความสะอาดบ้างเนาะ
<chuckles> ยังไม่มีอะไร
แต่ว่าตอนนี้ห้องก็ยังไม่โดนเคลื่อนย้ายนะ
อืม
ใช่ห้องยังดูเอ๊ะ
ฮะ
หือ
เฮ้ยโซอี้
เอ้า
โซอี้หลุดออกมาได้ไงอะ
คำถามคือโซอี้นี่เคลื่อนย้ายตัวเองหรือคนอื่น
เอ้ยต้องดูว่าใช่โซอี้ตัวจริงหรือเปล่าต้องดูว่าใช่โซอี้ตัวจริงหรือเปล่าดีกว่า
โซอี้ตกตู้
โซอี้
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ถ้าตัวจริงอาจจะเคลื่อนย้ายตัวเองป่ะ
อะอย่างงี้ก็
ถ้าเคลื่อนย้ายตัวเองเราก็รู้เลยนะ
อืม อาจจะเหลี่ยมอาจจะเหลี่ยมอยู่
ตอนนี้หรือเรานอนแล้วรอ confirm อีกทีนึงเรื่อง
เราเปิดทีวี
อืม
ทีวีนู่นนี่นั่น
ไว้เราเปิดทีวีไว้นะแล้วเราก็ปิด
ใช่ อ่า
เพลง
ใช่
เปิดทีวีปิดเพลงปิดประตูเรียบร้อยเข้าห้องนอนล็อกกลอน เก็บไว้ทำไมเนี่ยตุ๊กตาแบบนี้เนี่ยเก็บทำไมเนี่ย
เราเป็นผู้พิทักษ์ตุ๊กตาไงมันตุ๊กตาหายากเนาะ
ไม่ หาก็ได้ไม่ต้องเก็บก็ได้ไม่ได้ชอบขนาดนั้นก็ได้
6 โมงแล้วเรายังไม่รู้เลยนะเนี่ยโซอี้นี่ มันเดาไม่ได้จริงๆว่าโซอี้เคลื่อนย้ายตัวเองหรือว่าโดนเคลื่อนย้ายนะคะ
ใช่
ใช่
แต่รู้สึก
เอ้ย
บิลอะไอแม็กปะแม็กจะตายไปแล้วลองดูดิว่าใครเกลียดแม็กมั่ง
อ่า นักร่วมไปแล้วผู้ชายหรือเปล่าที่ไม่ชอบ
อุ๊ย
อุ๊ย
บาสเตียน
แม็กนี่
อุ๊ยบาสเตียนเกลียดเกินอยู่
เกลียดแม็ก
อุ้ยแล้วบัส
ข้างกันน่ะเกลียดเกิน
นี่ก็เกลียดแม็ก
ใช่
วิกเตอร์ก็เกลียดแม็ก
อันนี้ไม่อันนี้ชอบเป็นเพื่อนกับแม็ก
อันนี้ชอบแม็ก รักแม็กด้วย
เดี๋ยวนะ บาสเตียนกับวิกเตอร์เนี่ยแม็กมันไปทำอะไรให้หรือเปล่า
หรือว่า เพื่อนหักเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้นะเพื่อนรักหักเหลี่ยมอะ
เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
เนาะ
ใช่มีเขาโครง
เอ๊ะ เอ๊ะ
แนะ
แหม
เฮ้
แอบคบเปล่าเนี่ย
แอบแวบอะ
อะไร
เฮ้ยฮะไม่มียังไม่มา
กรี๊ดก่อนกรี๊ดก่อน
อุ้ย
อุ้ย
กรี๊ดไว้ก่อน ว้ายมาแล้วแม็ก แม็กเหรอลูก
ไม่ใช่แม็ก
วิกเตอร์
บาสเตียนหรือเปล่า มันไม่เปิดเฮ้ย
ไม่เปิดเอ๊ยมันไม่เปิดทีวีมันไม่เอาทีวีมันไม่ชอบ
เมื่อกี้แจ็คเปิดทีวีไว้ปะ
เปิดรอบที่แล้วเปิดมันไม่ชอบ
นี่เราเปิดทีวีไว้ใช่ไหม
เออเมื่อกี้แจ็ค
เอาเดี๋ยวลองเปิดใหม่
แสดงว่านี่
เปิดทีวีไว้นะ
เดี๋ยวเปิดใหม่เลย
เราเปิดทีวีไว้เราเปิดทีวีไว้
เดี๋ยวแกลองเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดแก
ไม่ชอบใช่
แล้ว
ไม่ชัวร์
ไหม
เปิด
เปิด
แต่เพลงเขาไม่เปิดวะ
ไม่เปิดแล้วเอาพลังงานทั้งหมดมาปิดทีวีไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเครอบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยกเว้นแค่ทีวีอย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
อ่ะเดี๋ยวเราไปตอบไปตัดช้อยออกดีกว่าเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันไม่ชอบทีวี
โอเค
ไม่ชอบใช่ไหม
เปิดไว้เลย
อืม
ไม่ชอบ อันนี้ชอบทีวีตัดออกดอลลี่ ไม่ชอบทีวีฟอล่าเธอนี่มัน อันนี้ชอบทีวีโซอี้ชอบทีวีไปโซอี้ไป
หรือว่าเธอ
แสดงว่ามันยัง ไม่ได้ขึ้นที่ด้วยตัวเอง
อืม
อาจจะโดนเคลื่อนที่ด้วยคนอื่นหรอ
บาสเตียน
อาจจะขยับคนอื่น
ไม่ชอบทีวี
เฮ้ย
แล้วบาส
วิกเตอร์
วิก
เตียน
ไม่ชอบทีวีแซมมี่ไม่ชอบทีวีโอ้โห
เตอร์ก็ไม่ชอบ โอ้โฮ
แล้วแต่ละคนเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับแม็กซ์หมดเลยนะ
แต่เดี๋ยวนะแต่ว่ารอบเนี้ยเขาขยับตัวคนอื่นบ่อยมากนะสลับคนอื่นเราไปดูซิว่าใครชอบขยับ
อ่าใช่
เคลื่อนที่คนอื่น
เนี่ยชอบเคลื่อนย้าย
ไม่ชอบเคลื่อนที่อ่ะอันนี้ชอบเคลื่อนย้ายคนอื่น
ชอบเคลื่อนย้ายคนอื่น
อันนี้ก็ชอบเคลื่อนย้ายคนอื่น ชอบเคลื่อนย้ายคนอื่นหมดเลย
อันนี้ก็ชอบเคลื่อนย้าย
โอเค
โอเค
ตัดยังไงดีนะ
แต่
6 โมงแล้วอะ
ถ้าให้พูดฟอร่าไม่ได้เกลียดแม็ก
อืม
แต่ฝั่งสามคนยุ่งเกี่ยวกับแม็กหมดเลยนะ
ใช่
ขอลุ้นกับองค์กรหน่อย เพราะว่ามันมีคนที่ไม่ชอบองค์กร
ได้ได้ได้เราต้องลุ้นหน่อย จะพบอีกหรือเปล่า
อยากพบอีกครั้ง
โอ้โห
หนึ่ง
ไม่ชอบองค์กรมันรื้อห้องหมดเลย
ไม่ชอบองค์กรแต่มันไม่ปิดทีวีออกมันเอาพลังงานทั้งหมดไปไม่ชอบองค์กรแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เกลียดหนัก
แล้วใครจะเก็บเนี่ย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน
อย่าบอกว่าต้องเป็นเราเหรออย่าบอกนะว่าต้องเป็นเราอ่ะ
เราได้คำตอบมาอีกนิดอุ้ย
เอาดีๆ มันชอบพบ
โอ้
ชอบพบ
ชอบพบ
เฮ้ย
เชื่อ
อะไรอ่ะ
หนีด่วน
ไม่ชอบองค์กร
พอละ
อันนี้ชอบองค์กรตัดทิ้ง
พอล่าตัด
อันนี้ไม่ชอบองค์กรอันนี้ไม่ชอบองค์กรอันนี้ไม่ชอบองค์กร
เดี๋ยวนะต้องดูว่าตัวไหนที่มันไม่ขยับตัวเองเพราะว่ามันจะต้องไม่
บาสเตียน
บัสเตียนไม่ขยับตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่บาสเตียนไม่ขยับตัวเองไม่ชอบ
งั้นคิดว่าบัสเตียนน่าจะใช่แล้วแหละ
ต้องกลับไปดูวิกเตอร์กับแซมมี่ดูช่วยดูหน้าหน่อย
หน้าเหมือนกันเลยนี่ใช่ไหมอ่ะ
วิกเตอร์หน้าโหนกหัวถึก แซมมี่ก็หน้าโหนกหัวถึกเหมือนกัน
หน้าหลิม
หน้าโหนก
แซมมี่มอ
หน้าหัวลิมหัวลิม
งขวา วิกเตอร์มองตรง
อ๋อ
บาสเตียนหน้าติ๋ม
เมื่อกี้ตัวที่สองหัวฟีบ
อืม วิกเตอร์
นะวิกเตอร์อยู่ที่เดิม
แซมมี่ก็อยู่ที่เดิมนี่
อุ้ย
เพราะบาสเตียนไม่เคลื่อนย้ายตัวเองเลยต้องรอตอน8 โมงมาดูอีกทีหนึ่ง
ได้ ไม่มีใครที่ชอบเคลื่อนย้ายตัวเองเลยนะจากที่รู้สึก
โอ้ย ใครวะเนี่ย
เราจะล่วงหรือไม่
เราจะตายกันหมด
7 โมงแล้ว
เอาละ
ใกล้ความจริงแล้ว
8 โมงแล้วโอกาสสุดท้าย
โอกาสสุดท้ายครับ
สามคนนี้ บาสเตียน
แต่หนูว่าบาสเตียนอาจจะตัดออกได้นะเพราะว่า มันแห่มาบ่อยมาก
ไม่ บาสเตียนเป็นคนเดียวที่ไม่ชอบเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง
เอาไปดู ไปดูเลย
แล้วบาสเตียนเกลียดแม็กคนเดียวคนอื่นไม่ตายเลยมีแต่แม็ก
อืม
เออว่ะ แต่บาสเตียนก็ดูมีส่วน อ้าย
เฮ้ย
ใครอะ
เออใครอะ
ใครอะ
ใครนั่งดู
เข้าไปจะโดนไหมนะ
หัวฟีบๆอ่ะ
อืม
เฮ้ยวิกเตอร์เหรอ
ฮะ
บาสเตียนเหรอใครอ่ะ
ไม่ใช่บาสเตียน
ผู้
ยากแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่มีหุ่นหัวหลุดอยู่นะฮะหุ่นล้มอยู่
เพนนีเพนนี
เป็นนีอ่ะ
เพนนี่เหรอ
ถ้างั้นอ่ะชอบเคลื่อนย้ายคนอื่นแบบ confirm แล้ว
เออ
อีนี่ไม่น่าใช่ยีหน้าด้วยนี่เหยียบมัน
เออ
ทำมาทำไม
เหยียบมัน
<laughs>
เจ้ามาหลอกฉันเหรอแกตายซะ
เหยียบเลยเหรอถึงแค่เหยียบหน้าเลยเหรอ
เหยียบแม่งเลย
สงสารมันอะ กับเรื่องแค่นี้ทำไมต้องโดนทำขนาดนี้ด้วยคะ
ฉันรู้นะบาสเตียน ว่าแกน่ะคือ impostor ตัวจริงแกไม่ต้องหลอกฉันละฉันรู้ว่าเป็นแกแน่นอนเพราะว่าตัวอื่นมันไม่เคลื่อนย้ายเลยเว้ยคือตัวอื่นอ่ะคือมัน
อืม
อยู่กับที่เลยอ่ะ มันมีใครบ้างนะมีบาสเตียนใช่ปะ
เจอวิกเตอร์
วิกเตอร์
วิกเตอร์
ถ้าเป็นวิกเตอร์เนี่ยมันต้องเคลื่อนย้ายตัวเองนะอีกคนหนึ่งคือใครนะ
วิกเตอร์ วิกเตอร์แล้วก็แซมมี่
แต่เราต้องดูบาสเตียนก่อนไหมว่าบาสเตียนอะเกลียดแม็กซ์หรือเปล่า
เกลียด คนเดียวด้วยเกลียดแม็กคนเดียวแล้วแม็กหายไปคนเดียว
โอ้
เออ แล้วก็ไม่ชอบเลือดด้วย
เพนนีมานั่งนี่แล้วก็โซอี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ฆ่า
ใช่
เออ
แค่เคลื่อนย้าย
เคลื่อนมาเล่น
อุ้ย
พามาพบปะ
มันถึงเวลา
เลยคิดว่าเป็นบาสเตียน
ของเราแล้ว
อืม บาสเตียนก็บาสเตียนวะ
บาสเตียน
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
อีบาสเตียนมันนั่งอยู่บนเตียง
อีบาสเตียน ตบเลย
ใจหมด
ฉันรู้ว่าเป็นแกบาสเตียนแก
บาสเตียน แกไม่เนียน
คือ impostor เรามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าเราจะถูกหรือเปล่า
แถมแกเกลียดแม็กซ์คนเดียวด้วย
แต่มันเปิดเพลงแค่รอบเดียวเองนะ
บาสเตียนเกลียดแม็กซ์คนเดียว
ถูกกินหรือเปล่า นี่
ตื่นเต้นว่ะจะถูกไหมวะ
อืม
เออว่าแต่มันก็เคลื่อนย้ายคนอื่นบ่อยเนาะ
เฮ้ยประตูเปิด
ว้าย
แล้วเปิดประตูด้วย
อย่า
เย้
แรงมากแรงมาก
โอ้โห
Let's go Let's go
อื ม
บาสเตียนแกไม่เนียน
ใช่ก็ครั้งนี้นะคะทุกคนเราก็หาตุ๊กตาที่มีผีสิงได้แล้วนะคะนั่นก็คือเจ้าบาสเตียนนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบพี่จุ๊บแจงเล่นเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้พลาดกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอโทษที่เสียงแหบด้วยนะคะ
บ๊ายบา
ได้เท่านี้แล้ว
บ๊ายบ
ย
จริงๆ
าย
กรี๊ดแบบแหบมาก
บ๊ายบาย